สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้มาดึกหน่อยนะคะ ทุกคนพอดีเพิ่งทำธุระเสร็จเนาะไปซื้อต้มปลาช่อนมาหรือว่าต้มปลาค่อนะคะ ต้มปลาค่อ แล้วก็ น้ำจิ้มแจ่วพริกป่นน้ำปลาเนาะอยากกินมานานแล้ว ผักแก้มมีแต่แตงกวา นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว กินเลยเนาะหิวมาก มาด้วยจ้าแซ่บๆกันจ้า ฟ้าข้างหลัง มืดๆ พากินอยู่ บนสวนหย่อมชั้นดาดฟ้า ของบ้าน เสียใจมากวันนี้ ออกไปทุ่งนาไม่ทัน มืดก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้ใหม่บรรยากาศทุ่งนา ต้มปลาค่อ ต้มปลาค่อใส่ผักกะแยง หรือว่าภาษาไทยต้มปลาช่อนใส่ใบอีออมนะคะ ผักกะแยงคนสุรินทร์เรียกใบอีออม ข้าวเหนียว อร่อยเวอร์วังอลังการ มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้า อร่อยเวอร์วังอลังการ สำหรับพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่เนาะ ทำไมถึงพูดภาษาไทยผสมอีสาน พูดแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องแปลกใจ ตอนแรกชวนเพื่อนมากินด้วย ทักมาบอกว่าเพื่อนทักมาบอกไม่สบายนะคะ ฝนตก เป็นอะไรนะเขาเรียก ลมพิษอ่ะ เสียดายมากเลยวันนี้ไม่ได้ไปทุ่งนา แจ่วพริกป่นน้ำปลาอร่อย ใส่พริกป่นน้ำปลามะนาวแค่นั้น แซ่บ มือเป็นสั่นๆ <laughs> เหมือนหิวข้าวนะ พี่ๆแม่ๆได้อะไรกินข้าวเย็นเนาะวันนี้ มีเสียงอึ่งร้องด้วย ฝนตกนะคะวันนี้เพิ่งหยุด ก็เลยอยากกินแบบอะไรสดๆร้อนๆ ปลาช่อน ฟ้ามืดแล้วนะคะ ข้างหลัง อร่อยมาก แซ่บ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ ไม่น้อยใจเนาะ <laughs> เห็ดฟาง ข้าวเหลือนิดนึง เดี๋ยวจะไปกินชาไข่มุกต่อ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ และก็สำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย